กักศพหน้าคุกกักศพหน้าคุก ฮัลโหลฮัลโหลฟังนะตี้ปืนเราตี้ปืนเราต้องเข้าหลังบ้านเขานะตี้ปืนเราต้องเข้าหลังบ้านเขานะเข้าได้เข้าได้เลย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  เข้าเลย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 โจกับท็อปไม่ต้องเข้าโจท็อปไม่ต้องเข้า
ในไฟชุบเพื่อนหน่อย
อยู่หลังรถไฟโจ โจพี่อยู่หลังรถไฟนะโจโจอยู่หน้าคุณได้ปะ ดูที่กักศพมันนะดูที่กักศพมัน
รีไปรีไปรีไป โอ้โหเฮ้ยโดนตุบตับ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 
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
มึงไม่จำเป็นจะต้องแบบชน15คนพร้อมกันนะเว้ยมึงแบบจะชนทีละคน2คนแล้วแต่ตำแหน่งพวกมึงคุยกันเองเทกันเองปั๊มยาสไลด์ออกใช้ให้คุ้ม ลงมาให้ชัวร์ โอเคเดี๋ยวรอฮาร์ดี้เข้าน้ำก่อนเมื่อกี้
เวลาชนใจเย็นหน่อยด้วยไม่ต้องรีบแบบ
ว่าไงนะ
ทิ่มคนเดียว
ไอ้คือตาเดียว
จะเสียงดังทำไมอ่ะ
ค่อยๆไปพร้อมเพื่อนเราเทรดกัน
ไม่บูทไม่บูทไม่บูทใหม่ไม่บูท
พี่อยากจะเตือนสติพวกมึงเรื่องนึงเว้ยเรื่องชุบเพื่อนเรื่องอุ้มเพื่อนอ่ะ มึงขาดตรงนี้
ไอ้นั่นไหลเพื่อนไปยาวเลยนะ
เพราะนั้นแล้วมึงต้อง นิดหนึ่งว่ะเรื่องนี้ช่วยกันเล่นมากดีกว่าเล่นคนเดียวเว้ย
เราได้เล่นเพื่อนก็ต้องได้เล่นเลย
ลงรถปั๊มยาให้เลือดให้เต็มเวลาชนเสียเลือด ใครเลือดไม่เต็มลงมาปั๊มเลยเพน unlimit ไม่ต้องกลัว
บ้านขวาวันนี้ขอร้องนะครับอย่าถอยไปเล่นกับหลังบ้านนะ
อยู่เยื่องนะบ้านขวาอยู่เยื่องนะ ที่รัวไอ้เกิลไอ้ฮาร์ดิส ใครอีกวะอีกสอง
เรียกกันเรียกกันเรียกกันเพื่อนในบ้าน
ตอนเริ่มต้นรถพังแล้วมึงลงในไฟกูไม่ได้หมายความว่าพวกมึงจะต้องลงไปหมดเพราะฉะนั้นมึงลงไปรับเพื่อนไม่ต้องฟิกนะว่าเป็นใครอ่ะคือใครรถว่างอ่ะมึงขับไปจอดอ่ะรับเพื่อนขึ้นรถมาก่อนจนกว่าจะได้เปรียบแล้วกูจะให้ลงเข้าใจไหมส่วนไอเบกัสมึงฟังคำสั่งกูดีๆถ้าบางทีแบบว่ามันหล่นแล้วแบบกูต้องจี้อ่ะถ้ามึงชนอ่ะ
โจนะเปลี่ยนใหม่เหรอเสียงเปลี่ยน
ในบอหายไปไหนหนึ่งคนเนี่ย
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ในบอหายไปไหนคนหนึ่ง
เสียงเหมือนนี่เลยเสียงเหมือนนีโอเลย
เอางี้เอางี้เอางี้
เสียงมึงหล่อว่ะ
เดี๋ยวกูจะให้พลังพวกมึงจากมัดคอร์ดของแก๊งเรารอแป๊บ
กัปตันอเมริกา
ไม่เป็นไร
ไอ้โจเสียงมึงไม่ชินอ่ะเพื่อน
อ๋อเหรอ
จะเอาไม้เดิมเหรอ เสียงนี้กูไม่ชินอ่ะไอ้เหี้ย
อะไร
วอหายไปไหนคนหนึ่งวอหายไปไหนคนหนึ่งเช็คหน่อยเช็คหน่อย
เสียงหล่อ
ดูซิใครหายดูซิใครหาย
มาแล้วเริ่มตอนไหนนะ
เริ่ม3 ทุ่ม
แป๊บนึงเราหายหนึ่ง
ไปนี้ดีกว่าว่ะว่าชัดเจ๋
อันเนี้ยใช่อันเนี้ยใช่อันเนี้ยอันเนี้ยชิน
อันนี้ฟังออกมากกว่าโจเสียงเข้าหูกว่าอันนั้น
เสียงนั้นหลอกคือกูไม่รู้เรื่อง
เอาไว้จีบสาวแล้วเสียงนั้น
เฮ้ยวอหายไปไหนคนนึงมึงเช็คกันหน่อยดิ
เบาหน่อยน้อง
ไอ้เฮียถามเนี่ยมึงก็ดูเพื่อนดิเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะหายหน่อยอ่ะ
ดูรถไหนดูรถไหนมีรถไหนหายปะดูหน้ารถไหน
บอกแคสอะไรบอก
นั่นแหละน่าจะแคส ดูหน้ารถ
GTO ข้างจับจีบอ่ะ
ตัวพี่ดำใช้ไมค์อะไรครับ
ชัว SM7B
ไอเปอร์ไง
ที่มัน17,000ไหม
แจสเซอร์แล้วก็มิกเซอร์อีก
มันใช่ไมค์ชัวร์ไหม
ไม่ชัวร์
อ๋อชัวร์ไหม
ชัวร์มึงจะเอาไงไว้สัตว์
พี่ให้ผมเปิดแล้วบอก
กูเล่น story ทีไรแคสตลอดเลย
มึงฟังกูมึงฟังกูเราพร้อมแล้ว25คนมึงฟังกูนะนี่คือกำลังใจก่อนที่เราจะเริ่ม
อะไรวะ
หมูท้าเหรอ เบาเบา
ยกนี่ให้
เบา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 
พี่ดำ
เบามากเมื่อกี้
ฮะ
พี่ดำ
ไม่ได้ยินเลย
ผมขอเสื้อเซนเซฟรีตัวหนึ่ง
เต็มเลยเว้ย
โฮเอ็มอ่ะโฮเอ็มอ่ะ
ซื้อได้ซื้อได้น้องอุดหนุน ไปแล้วช่วยกันขายเดี๋ยวให้ได้อยู่แล้วคนละตัวชิวๆให้คนละตัว
ได้ไงวะ
โอเคครับผม
เออ พร้อมยางพร้อมยางไอ้เฮียแม่งวอหายไปไหนเลยคนหนึ่งวะไอ้สัตว์
เฮ้ยวอไปไหนอีกแล้ววะเฮ้ย
ไอ้เจ้า
โอ้
ไม่ใช่ผม
เอาหายสองเลยทีนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย
ในวอลฮาดิน่าแคส
เห็นไหมกูบอกแล้วเวลาเล่น story มันชอบ cast เว้ยจริง
มัน cast ได้ยังไงวะ
อยู่เฉยๆนะเนี่ย
จอดรวมกัน
มันอยู่เฉยๆจะไม่เป็นหรอวะ
ไม่รู้ใคร cast ไม่ cast มานี่จอดรวมกัน
ใครเข้ามาอีกคนหนึ่งอะ24อะ
อ่ะเดี๋ยวกูเช็คแบบนี้รู้เรื่องเลยพวกคนอยู่บนรถใช่ไหมบ้านห้าลงรถเด้บ้านหน้าซ้ายบ้านหน้าซ้ายลงรถเด้หน้าซ้าย หน้าซ้ายลงรถเด้1 2 3 4เนี่ยตีมใครขาย5โอเคขึ้นรถหน้ากลางลงรถหน้ากลางลงรถ หน้ากลางลงรถ1 2 3 4 5โอเคหน้ากลางขึ้นรถหน้าขวาลงรถดิ1 2 3 4ใครหายมองหน้าดิ
ฮาดิส
โอเคฮาดิสหายแค่นั้นขึ้นรถ
คุณครูเช็คชื่อเด็กนักเรียน
เฮ้ยมึงเลิกยิงรถเพื่อนได้แล้วไอ้เหี้ย
เล่นหน่อยสัตว์ติดเล่นออกติดเล่นออก
จริงหนูไปฉี่กันนะฉี่จะแตก
โอเค
วันนี้ระวัง
ไปฉี่ด้วยไปฉี่ด้วย
ระวังพี่โจอุ้มศพเราไปกักนะ
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้นนะ
โจเฮโจเฮ
พี่เฟยด้วยระวังนะ
โจโนโตเลียสอ่ะ
อ่ะถ้างั้นก็ต้องพี่ก๊อตด้วยเด็อ่ะ
เบาเท่าเบา
พี่ว่ามันเบาเพราะเป็นบอเว้ยท็อปมึงลองกดอันนี้เด็กพูดธรรมดาเลย มึงอยู่คันไหนวะ
นั่นเองกำลัง
เบาเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
มันเบาอย่างวะ
ไม่รู้ทำไม
มันไม่เบาไม่เหรอวะ
เออผมไม่รู้ว่าทำไมเบา
โดน nerf ไม่ให้ปรับ sound pack หรือเปล่าวะ
เฮ้ยทำไม23อีกแล้ววะ
เราเนี่ยต้องจอดรถนิ่งๆนะพี่ถ้าสะเก็ดไฟขึ้นเพื่อนน่าจะแคส
อ๋ออ๋อ
ฮะ
อ๋ออ๋อ
เล่นมันจะ crash ไหมเนี่ย
จอดนิ่งๆอะพี่ถ้าชนรถเล่นบางทีสะเก็ดไฟบางคนมัน crash
มันทำ
อ่อนไหวเกินน้อง
แล้วตอนไฟอ่ะตอนไฟก็ crash
ไม่จริงๆมันเป็นเพราะสะเก็ดไฟรถด้วยบางที รถไปถูเรื่อยๆพี่ไม่เชื่อผมอะ เลนที่ไปถูอะ
หนูมาแล้ว
ก็ใครอาทิตย์ยาวเลยเนี่ยอ๋ออาทิตย์มาแล้ว
เดี๋ยวคิดรัวคือคอมมึงกากเหรอไอ้คิดรัวเนี่ยไกการดิสเนี่ยคอมกากไหมหรือว่า crash เฉยๆ มันพูดอะไรวะ
ไม่ได้ยินเลยเปิดไมค์ก่อน
อะไรครับพี่
คอมเป็นไรหรือว่ามันแค่
ไม่รู้อะพี่ผมมันก็ crash ผมไม่จับเลยดิ
เหลือไอ้รัวเหลือไอ้รัว
23อ่ะ
23อีกแล้ว ใครหายอีกเลย ใครหายอีกแล้ว
ผมบอกแล้วมันเป็นที่การที่เราเล่น
อย่าลืมล็อกรถรัดเข็มขัดนะ
แล้วมึงจะเข้าออกวอทำไมเรา
มันเป็นเพราะเอ็กใหญ่
ใครหายกัน
ใครหายอีกอะ
มันเข้าออกวอลเล่นป่ะเนี่ย
มึงเข้าออกวอเล่นกันทำไมเฮ้ย
โอ้ส้นตีน
กวนตีนเหรอไอ้คิโลมายังเนี่ย
มันยังไม่หยุด
ยังรถว่างอยู่รถที่รถว่างอยู่
ไข่แม่งเข้าออกวอไว้เหี้ย
เฮียน่าจับดีดหูหมดพวกที่นี่
ใครเข้าออกวอเป็นเกย์
ไอ้หลงออกไอ้หลงออกไอ้หลงออก
ไอ้ดีมีอะไรไอ้ดีมีอะไร
ใช่พี่หลงกลับมาจอดข้างผมขับมาจอดข้างผม
บอกว่าให้พูดอะโท100 ครั้งนะ
คิดว่ามาแล้ว
ขึ้นรถ ลุยไป ตีหน้ามึงขับนำมาตีหน้ามึงขับนำไปเลยตีหน้าขับนำไปเลยตีหน้าขับนำไปเลยอย่าล้ำอย่าล้ำเพื่อนเยอะอย่าล้ำเพื่อนเยอะอย่าล้ำเพื่อนเยอะ
ตามจ่าฝูงมา
อย่าล้ำเพื่อนเยอะอย่าล้ำเพื่อนเยอะ
เชิญกันเองด้วย
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ใครเป็นเกย์วะ
โว้ยเอ้ยใครแคสอีกวะ
ของพวกมึงไหวปะวะ
เอาความร้านไหนเนี่ย
ก็ที่นังเกย์เลย
ใครแคสนะ
บอกแล้วว่าไม่ให้มาบูทร้านมาแววไงมันเลยแคส
สรุปใครแคสสรุปใครแคส
แม็กลาเลนแม็กลาเลนแคสไปหนึ่ง
ไอแพนแคสไอแพน
แพนอะใครแพนอะใคร
ไอจัดป่ะ โจ
โอ้โถเอ้ยเฮีย
นี่แค่เคลื่อนรถนะ
มึงไหวเปล่าวะ มึงไหวเปล่าวะพวกมึงอะไหวเปล่าวะ
เวลานี้ต้องร้านไหนครับเวลานี้ต้องร้าน
มันไหวไหมวะ
เฮีย
นี่ขนาดเราย้าย world เนี่ย
เวลานี้ร้านไหนครับ
อันนี้แค่เครื่อง
ไม่ถ้าไม่ไหวเอาสำรองมาเล่นน้องรอบหน้า
เออจริงนะอันนี้
ไอ้เหี้ย
ไม่เคยแคร์เลยนะหมายถึงว่าแบบผมว่ามันเป็นที่
ปกติ
ประเด็น
ไม่ได้
ใช่พี่
timing ไม่นี้เกินเลย
ผมว่ารถมอดมันเยอะเว้ย
เป็นสองรอบ
เราเปิดอันนี้หน่อยนะเปิด ping PL ด้วยนะสำคัญนะต้องเปิด
ก็อย่าลืมนะใช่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 
เราต้อง
เอา X ใหญ่เออ
overlay ของตัวเองตลอดนะ
คุณเปิดด้วยนะพี่รัก
ไอ้ร้านมันชอบเปิดโผล่มันโดนที่เดิมพาไปแล้ว
รักเข้าไปเช่าเน็ตฝรั่งเศสมาเล่นนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอของกูมีของมันโดน stream อ่ะ
หายเลยเมื่อกี้ฟิวกำลังมาเลย
เออเฮียเดี๋ยวก่อนชนแม่งแคสอีกคอยดู
โอ้ยพวกมึงสบายสบายแล้วมันมีรถสีขาวอยู่มึงก็หาแท็กมึงก็คอเองนะแม็กลาเลนขาว
โอ้แล้วเข้านานด้วยแพนกับโจนาสใช่ไหม
ไม่นานไหมเนี่ยผมจะไปฉี่เนี่ยไปฉี่ก่อนนะ
เออเร็ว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 
ไปเลยรีบไปรีบไปเร็ว
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วจูบ
เคยเห็นเหรอเฮ้ยคาร์ลอสเฮ้ย
อะไรพี่
ขอหน่อยขอดูหน่อย
ยิ้มทำไม
ล็อตมึงเอา GTO มันได้นะ
ซิ่งเนี่ยจู่สั้นเองแล้วพูดมากชิบหายนะ
เอ้ยเดี๋ยวพวกมึงพวกไฟมึงไปไล่ GTO ขาวได้นะมันบางอ่ะมันมีอยู่ GTO สีขาวอ่ะ
มาละมาละมาละ
แพ้นะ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 มายังแพ้นะ
พี่ก๊อต
ว่าไง
เตรียมพิษให้ผมเลยนะผมมีตาเดียวนะมีตาเดียว
แพนมายังแพนมายัง
เดี๋ยวไม่คม
มาแล้วมาแล้ว
ไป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 เลย
สี่เองนะพี่
อ้าวก็เมื่อกี้บอกมาแล้วเอาไงเนี่ย
ไม่หมายถึงไอวอลมี24
อ๋อมึงไปเยี่ยวแล้วมาแล้วไอ้ควายเอ้ยเย็ดแม่กูหมายถึงเขาแพนมายัง
ผมไปเยี่ยวมาพี่
ไหวไหมวะพวกมึงไหวไหมวะ
ไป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 
ดีๆดี
ไปเลยไปเลย
เอาอะไรเฮียชน
เฮ้ยมึงดีๆดิ
อันนี้ชนยัง
ชนแล้วชนแล้วชนเลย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 ตีหน้านะตีหน้าแค่ตีหน้านะบ้านเราสะพานหลุยบ้านเราสะพานหลุยบ้านเราสะพานหลุย
จับรถแมวได้ปะ
บ้านเราสะพานหลุยบ้านเราสะพานหลุย รักษาระยะถอยลงมาหน่อยรักษาระยะถอยลงมาหน่อย รักษาระยะลงมาหน่อย
เป็นหนึ่งพี่อยู่สะพาน
รักษาระยะลงมาหน่อยรักษาระยะลงมาหน่อย
เอาแม็กซ์เลนส้มปะอยู่ไหน
ไอ้คาร์ลอสอย่ามั่วคาร์ลอสหนังในไฟอย่ามาพูดในวอ
ไฟเขียวนะไฟเขียวไฟเขียว
รักษาระยะลงมารักษาระยะลงมาไม่ต้องชนลึกถอยลงมาไม่ต้องชนลึก
ลงดีๆนะพี่
ในไฟพูดในไฟได้ปะ
พูดในไฟไปเลยพูดในไฟไปเลยมึงโฟกัสมึงแท็กให้มันหล่นคันหนึ่งดิกูดูอยู่จากมุมบนเนี่ย
ปากอะไรอ่ะ
ถอยมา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 สโลว์ถอยมาถอยมาถอยได้แค่ไหนแค่นั้น โอเคตั้งหน้าไว้ตั้งหน้าไว้ตั้งหน้าไว้
หลุยกลับมาหน้าหลุยกลับมาหน้า
มีคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรขับรับเพื่อนหน่อยขับรับเพื่อนหน่อยเวกัสจะไม่ใช้ EMP นะเก็บไว้มึงค่อยปรับโอเคเพื่อนกลับได้นะสวย รอรอรอไม่ต้องรีบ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 ใช่ใช่ตีเราเพิ่งลง รอรอรอเวกัสมึงเห็นปะมึงขับพุ่งไปชนดิ ขับพุ่งไปชนดิเลยเพิ่งปักนะรอเพื่อนวิ่งก่อนเคลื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 ่อนเดิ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 น เวกัส รอ EMP ทับซ้อนปักซ้อนไปเลย เดิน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  space หน่อย space หน่อยอย่าเพิ่งเข้าลึกอย่าเพิ่งเข้าลึก space ตรงกลางให้เล่นเยอะ
มาตรงนี้มาข้างหน้าเลย
space ตรงกลางให้เล่นเยอะ
รอ
ไอ้เหี้ยเพื่อนแขนสามคนอย่าไปกลัวเอาแม่งเลยชน
ชนเลยชนเลยชนเลย
เข้าแล้วบอกนะพี่ดำ
เออยัง รับเข้าหลังรับเข้าหลังตีหลังไปเข้าหลังพี่เข้าหลังกักศพหน้าคุกเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยกักศพหน้าคุก
เข้าเลยเข้าเลย
กักศพหน้าคุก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 
โจนาอยู่ไหนอะ
กักศพหน้าคุกกักศพหน้าคุก
โอเค
กักศพหน้าคุกกักศพหน้าคุก ฮัลโหลฮัลโหลฟังนะตีปืนเราตีปืนเราต้องเข้าหลังบ้านเขานะตีปืนเราต้องเข้าหลังบ้านเขานะเข้าได้เข้าได้เลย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  เข้าเลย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 โจกับท็อปไม่ต้องเข้าโจท็อปไม่ต้องเข้า
ในไฟชุบเพื่อนหน่อย
อยู่หลังรถไฟโจ โจพี่อยู่หลังรถไฟนะโจอยู่หน้าคุณได้ปะ ดูที่กักศพมันนะดูที่กักศพมัน
รีไปรีไปรีไป โอ้โหเอ้ยโดนตุบตับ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  ไอ้เฮียเริ่มไฟแคสสามใช่ไหมเนี่ย โอเคโดนไซเรนโดนไซเรนโดนล็อกดาวน์ เอ้ยหมดไว้ไหมกู โคตรง่ายเลยเย้ย เตรียมตัวนานกว่าเล่นอีกยัดเป็ด โดนล็อกดาวน์โดนไซเรน แก้กันไฟสอง
ดีนะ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 
เฮ้ย
คุย
โอเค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 
ออกฝั่งไหนจอฝั่งไหน
สมาหลุยสมาหลุยสมาหลุย
อ้าวผมไม่เห็นล็อกดาวน์อ่ะ
ออกคำถามพี่
ไม่ออกกันได้ไงอ่ะออกกันได้ไง
ไม่เป็นไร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 พี่ชายไม่เป็นไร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 
เฮ้ยเหลือ
ได้พี่ไม่เห็นล็อกดาวน์เหรอ
แต่ปลุกใจนักรบก่อนนักรบหม่งแบบนี้
โอเค
ไม่มีศพอยู่ศพนึงตรงเฟอร์ตรงเฟอร์มีใครไม่มีอุ้มมะ
กูอยู่ไหนวะ
นี่ตรงเฟอร์ตรงเฟอร์ตรงเฟอร์
ไอ้แท้ใครอ่ะ
ศพอยู่ตรงนี้
นี่คันนี้คันนี้คันนี้เฮ้ย
ตรงพี่หลงตรงพี่หลงตรงพี่หลงเออเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เต้นนะอย่าหนวนะ
เฮ้ยล็อกดาวน์เวลามันเกินเปล่าวะ
นักรบม่วงกับ EMP เจอไซเรนเข้าไปเมื่อกี้ ไม่มีการสื่อสารใดทั้งสิ้น
ไปแล้วจู
เฮ้ยวิ่งพร้อมกันนะวิ่งพร้อมกันนะ
เราไปตู้ไปหน่อยดิเราไปตู้ไปหน่อย
มาครับน้องๆวันนี้พี่จะพาไปทัศนศึกษานะครับ
เออชีวิตเดียวเลย
ไอ้เซนมึงกระจอกไอ้เหี้ยขยะ
เอ้ยเอ้ย
กระจอกไปกระจอกไป
ไอ้โก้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 มึงใจเย็นดิโก้มึงใจเย็นดิเวลาคุยอ่ะใจเย็นดิใจเย็นดิโก้มึงใจเย็น
มีนิดมีนิดมีหน่อยมีนิดมีหน่อยเหี้ยไม้แมงลั่นด้วย
ถ้ามันดักที่พาถือปืนคนละกระบอกว่ายิงแป๊บเดียวไม่
ถือปืนถือปืนถือปืน ไม่ต้องขึ้นรถมึงรอไปพร้อมกันใจเย็น เออ ใจเย็น
ปั๊บไปเยอะอะไรเมื่อกี้มันไซเมื่อกี้มันโดนไอ้นี่ มันโดน
ไม่ออก
ไซเลน
ใจเย็นรอไปพร้อมกันใจเย็น พารถคนละคันแล้วรอไปพร้อมกัน รอแค่สองเองไม่เป็นไรหรอก เอ้ยมึงอย่านัวมึงอย่านัวได้ปะกูเริ่มรำคาญละ
คือมึงไม่กระจอกสัตว์เลยเนี่ยเซนเซ
ไม่เอาก็แค่เซนเซแต่เราไม่เอาเราเป็นพวกศาสตราจารย์ไง
คู่เดียวเนี่ยคู่เดียวเนี่ยใช่ปะ
เอ้ยใคร ไม่
ไม่ล็อกดาวน์มัน cooldown กี่นาทีล็อกดาวน์มัน cooldown กี่นาที
มึงว่ากูรอดปะวะ
กี่นาทีมันเปิด
มึงว่ากูรอดไหม ไม่เป็นไรมัน50ใบ เจอกันไฟหน้า หน้ากากแพนด้าไหนจะพาเรารอด
เอาดิเอาดิพี่นับดิ
กดเปิดเดิมพันเซนเซกลับมาชนะ น้ำล้นนักพนันเต็มตัวลง
คู่เดียวมีคู่เดียวอ่ะแล้วแต่ได้หมดอ่ะ ผมถือพี่ดำนะผมถือพี่ดำนะไอ้ตู้
เดี๋ยวรอน้องมันตื่นขึ้นมาก่อนทำวันนี้ถามเมื่อกี้เจออะไรไปเจออะไรกัน
พี่ดำนาน
เมื่อกี้เขาอยู่ในวงหมดเลย เราต้องใช้จำนวนสู้แล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเมื่อกี้ใครแขนบอกว่า3คนอ่ะพี่เฉินแล้วใครอีก2คนวะไอ้นาว
มันไม่คือจะขิงเรื่องแค้กันทำไมวะเนี่ย มันมาขิงเรื่องแค้กันเฉยเลยอะไรคืออะไรวะ คือขิงกันว่าใครมากกว่าน้อยกว่าอย่างนี้หรอ จะปวดหัวเลยวะ ผมว่านะ น่าจะโดนอุ้มเข้าตู้ประมาณ15ขั้นต่ำ ผมว่า15ขั้นต่ำ เดี๋ยวส่งพวกนี้ไปมาแววให้หมด คอมแคส
เยอะเยอะไอ้ตู้เยอะเยอะ พี่เฉินก็ไม่อยู่แล้วหนึ่ง
หรือมันอาจจะแคสเพราะมาแววเมื่อกี้
ไม่มึงไม่กระจายดิเรากระจายดิให้มันแท็กคันนึงให้มันแท็กคันนึง กระจายให้มันแท็กคันนึงกระจายให้มันแท็กคันนึงโอเคน่ะ
เอาให้กูรอดก่อนตอนนี้
ผมว่าน่าจะมีคนไหนบักเว้ย
แม่งอยู่โคเคนด้วยประเด็น อยู่บนเขายื้อไปประมาณตีไป10 นาทีแล้ว
ไอ้นาวมึงชนกับรถอะไรวะที่มึงไอ้แคสอะ
แคสตอนไหนก็ได้อย่าแคสตอนโดนอุ้มก็พอ
รู้สึกคนนกเธอดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนมันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึกแฮปปี้